หลายคนไม่รู้หนึ่งในสาวจากก้อยนัตตี้ดรีมเป็นแฟนพระเอกรูปหล่อช่อง 3 ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีแฟนๆติดตามมากที่สุดสำหรับสามสาวก้อยอรัชพรนัตตี้ณัฐนันท์และดรีมอภิชยา เจ้าของช่องก้อยนัตตี้ดรีมชาแนลที่ปัจจุบันนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 1.18 ล้านคน แต่เชื่อไหมคะว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าหนึ่งในสามสาว คือหวานใจตัวจริงเสียงจริงของพระเอกสุดหล่อช่อง 3 อย่างมีนพีชวิชญ์ซึ่งทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมานานหลายปี ความรักเองก็ราบรื่น โดยหนุ่มมีนได้เปิดเผยถึงความรักกับสาวดรีมว่าเรื่องความรักทุกอย่างมันค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป ทุกเรื่องที่เข้ามาทำให้เราได้เรียนรู้ครับว่าควรปรับปรุงอะไร อะไรที่ควรเพิ่มเติมอะไรที่ไม่ควรทำทุกคนก็เรียนรู้กันไปพร้อม ๆ กันหมด เอาจริงๆ ผมก็ทำตัวตามปกติ แต่พอมีคนมาถามเราก็พูดไปตามปกติ ตามสิ่งที่มันควรจะเป็นไปได้ พอถึงขั้นไหนเราก็พูดตามนั้น มีคนมาถามก็ตอบสถานะที่เป็นอยู่ไม่ได้ให้น้อยกว่าหรือมากกว่าที่เป็น และอีกอย่างมันอยู่ที่จังหวะและเวลาด้วย อยู่ที่ความสบายใจของทุกๆฝ่าย ทุกคนพอใจที่ตรงไหนสบายใจกันตรงไหนทำแบบไหนแบบนั้น สุดท้ายแล้วชีวิตคนเราก็ไม่ได้ยืดยาวหรือต้องเปิดเผยหรือปกปิดอะไร เราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติของมันสำหรับเรื่องราวความประทับใจในตัวเขาเมื่อก่อนผมมีความคิดหนึ่งว่า ผมอยากได้คนที่อยู่ด้วยและผมสบายใจที่สุด อยู่ด้วยและผมเป็นตัวเองได้มากที่สุด ผมก็พยายามหาคนแบบนั้นมาโดยตลอด แต่พอวันหนึ่งผมก็ได้เจออีกคนที่ผมอยู่ด้วยแล้วไม่ใช่แค่ผมได้เป็นตัวเอง แต่ผมสามารถไปได้มากกว่าจุดที่ผมเคยเป็น enjoy กับสิ่งนั้นได้ เราดีใจมากขึ้น มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากขึ้น เราสว่างมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น พอได้เจอคนแบบนั้น ผมก็คิดว่าผมควรเอาตัวเองไปอยู่ในที่แบบนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ตอนนี้ก็ happy มาเรื่อยมา มีปัญหาก็แก้กันไปตามเรื่องราว อยากให้ทุกคนเข้าใจและปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติครับ